สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวอรบ้านนาคือเก่าคือเดิม มื้อนี้ได้ผัดมาม่าจ้า ผัดมาม่าแซ่บๆนะคะ เบิ่งดูเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ผัดมาม่าของเรานะคะ เส้นเหลือง เป็นถาดเลย กินบ่เบิดดอก แต่ก็จะมากิน <laughs> ผัดเยอะมาก เป็นถาดเลย ฮ้อนๆอยู่ ผัดเอง ทำเอง กินเองที่บ้าน ทำเองที่หมด ทั้งหมด แซ่บๆนำกันจ้า ผัดใส่ผัก ผักกาดขาว มะเขือเทศ มากินด้วยกันค่ะ เส้นมาม่า เส้นมาม่าที่เป็นนั้น แบบเป็นถุงอะ เขาซื้อมาผัด เขาแซ่บ เป็นถุง ถุงหนึ่งก็มี 10 กว่าอันนี่ล่ะ มันจะเป็นเฮ็ดเป็นก้อน ผัดใส่ไข่นะคะ เมนูง่ายแต่อร่อยค่ะ หัวผักกาดเป็นหัวมันใส่ เราจะไม่ใส่น้ำตาล เราจะใส่แต่ผงปรุงรสแล้วก็ซอส ซอสหอยนางรม แซ่บ หอม แซ่บแซ่บ หรือว่าสาวอรบ้านนาหิวพี่น้อง แซ่บ เป็นคนมักเส้นอยู่แล้ว ต้องมีผัก ผัดฮ้อนๆ แซ่บ มะเขือเทศ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวนิด เค็มนิดๆ หน่อยๆ อร่อยนัวค่ะ <laughs> ผัก โอ้ แซ่บ นี่สิเบิดอีหลี คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ แซ่บแซ่บ อร่อยมากค่ะ